กอด กอดเลยเห็นว่า อ๋อนี่ห่อข้าวใช้ไม่ใช่ห่อกอด ไอ้เล่นทำห่อกว่ากอด เวรจริงเวรแรงไงพี่นี้นี่คนที่ตายเลยจะพบกับความทุกข์และความรบที่แท้จริงพ่อหลวงนะใช่ลูกซึ่งทีนี้แต่พ่อหลวงบวชอยู่ในวัดบวชอยู่เพื่ออะไร แค่เพื่อความทุกข์และความรบที่แท้จริงในเมื่อพ่อหลวงรู้เลยว่าตายนั่นเลยคือความทุกข์ที่แท้จริงใครที่ไม่ตายไปเอา ย้อนให้เพื่อนตายถึงไม่ใช่กี่ดีตาย อย่าควรแล้วมึงไอ้รังลักปลาแล้วแหละปีนี้ อย่าเจ๊ยิงติดก็ ตอนนี้เราเจ็บปุ่งควันจังเตี้ยเลย ควันหนักตัวในกอคาดพุดตึงควันนายกันควันนายเจ็ดลงไปควันโบเมาตรงนู้นกันต่อเดียว แน่งไรกันนักหน้ามาเตี้ยงกันอยู่ ควันในชาติ ไม่เชื่อครอบไปเลย ตึงกันแล้วตู้เดมาติดอาเดมาเดี๋ยวประหารเพื่อนเรื่องกำปลากำไรรู้มั้งไหมอ๋อรู้พี่ เข้าใจไหม จัตตูโรติงจันโตตู ไอ้นู่นไหวได้ก็ มาจัตตูโรติงจันโตตู เดี๋ยวแปลได้ไหมเราเรียนพวกเรียนแค่เรียนตัวโพต้องเรียนตัวเมียภาษาบาลีภาษาพระมีตัวแค่พี่ จัตตูโรติงจันโตตู จัตตูได้แก่แล้วจันโตก็ได้แก่จางนะ โอ้จางจัตตูไอ้โรติงโรติงก็จริงโตนี่ แปลได้เป็นจริงไอ้จันโต จันโตกำควานเนี่ยจันโต จันตาว่าคมลุย มันเป็นจริง จันโตโรติงจันโตโตโอโตโอโตก็อูโตเนี่ยอูเตอบน รู้เป็นไอ้เปรตนั่น รู้เป็น แต่ไม่ประหารชีวิตไม่ได้มาได้ไม่หรอกก็ตัดสินแล้วก็ต้องประหารแต่เราเรื่องนี้เราหลีกกฎหมายไม่ได้หรอก จริงดิเรียกว่าค่อยตัวจริงเหรอ ไอ้เหี้ยแมงวันตัวมันเต่าจูจิอัดโต นี่ไรแมงวันนี่เต็มเต้าดิมันจูจีตัว ไอ้เปรตว่ากูแมงวัน จริงดิมาเลยก็อย่างนี้จริง เอ้ยอย่าต้องดิ ไอ้ไรหลายเบี้ยมึงต้องใกล้กูอย่าเห็นไหนมึงไม่ได้เที่ยวเบลอหมดดิ เอ้ยอย่าตีลูกในดิ ไอ้หน่วยมันดูบาจริงเฮ้ยจริงมาได้ดีเลยค่อยเดียวตัวนี้จ้ะนี่ อันนี้เลย เอ้ยอย่าต้องที่ไม่รวยเลย แต่มันเปลี่ยนแต่มันเรื่องไร ก็เลว มันไม่เรื่องเลวแล้วนี่ มันจะเตะไข่เปลกกันอยู่ กูไม่เตะก็เอ๋อย่ามา โอ้ย อย่าเจ๊งที มันไรๆ กับลูกนายพูนแก้ว ไอ้เปียกนี่พอลงมาหน้าผมเตะไข่มัน ไม่ใช่เตะ พ่อหลวง โอ้ เจ๊งจริงนี่ ไอ้หนุ่ยมันจัดเหรอ กูบอกแล้ว หนุกกูแท้ ไอ้ใจพ่อหลวงไอ้เตะไข่ผมอะ เจ้าเป็นพระมาได้เดี๋ยวเครือไม่หลวง มันพันพรือแล้วอะ นี่พระนะ ไม่ใช่มัน ให้มือขาดมือนวลไม่ต้องตีพ่อหลวงผม ไม่ต้องไก่ต้อง จัดเร็วๆ กันจริงๆ นี่ก็ตัดแล้วตัดทุกส่วนจริงๆ นะ ตัวนี้แว่น เอ้ย อย่าบีบลูกในที่ ไอ้ไม่รู้ลูกในแหมในมัน แค่นั้นเนี่ยเล่นมา โอ้ย นี่มันพันพรือแล้วนี่ มึงไปบีบไข่กู กูไม่ได้เที่ยวท้องของมึง ไอ้ท้องของมึงเต็มของกูเวลาเยี่ยวแล้วกีบต้านกีบอยู่ ใช่ไม่โตท้องกูเลย ว่ามึงไม่ต้องยิง กูไม่ต้องยิงไอ้ตายโหงไปดิ ว่าบ้า พี่มารับวิญญาณน้องชบา ถึงเราไม่กล้าให้ผีโกรธมันเดี๋ยวที่เขาอยู่ โอ้ น่าจริง พูนแก้วดักผีว่ามา ดักพรือ มึงอย่าเจอไปหาดีปลีไหมกูนะ ดีปลี ทำพรือ เอามาตาแต่ครุบเตะไข่ ถึงผีมาต้องผีร้อนมือ โอ้โห จริง อย่าแจ้แต่ผีโร ได้ ได้ กูให้ โอ้ย เปียกแหละ โบบ่มปัญญากันแล้ว เอาได้มาสองหน่วยนี่ ตอนไหนตามใจ ตอนไหนครุบก็ได้ ตายโหงแต่ได้ใจแล้วพี่ เจ๊ง มาเลย เรื่องนี้พี่ครุบไข่มันเจ๊งมาเลย ครุบแล้ว อย่าบอกก็นี่บอกใครพี่ อย่าพี่น้องไรกู ทีนี้ท่านอาจารย์คะ ใช่ลูก ชบาคิดถึงแม่ ชบาอยากจะกลับไปเยี่ยมแม่ ไม่ต้องไปเยี่ยม ไปมาได้ ตอนนี้ถึงเวลาประหารเดี๋ยวแล้วนี้ ชบาจากไปไม่เสียดายชีวิต แต่ชบาสงสารแต่ลูกในท้อง เธอสงสารลูกในท้อง ไม่ต้องไปสงสาร ในเมื่อเขาเกิดมาแล้ว พ่อแม่ยังไม่พร้อมเกิดมาเป็นภาระเป็นปัญหากับสังคมเปล่าๆ ในเมื่อเขาตายไปพร้อมกับเธอนี่แหละดีแล้ว นี่ทุกสิ่งบนโลกนี้ควรตาย ไม่มีอะไรชั่วสักสิ่งหนึ่ง พูนแก้ว เจย ร้อนเนี่ย คำร้อนนะเนี่ย ตอนเดียวผีท้องผีร้อนนกอีแลนะ รู้ว่านกกูร้อนจังเดียวแล้วนี่ มาต้านในเปียกตายโหง เน่เท่งมาเน่ก้องปะตกเลยพี่อดข้าว อดข้าวยังแต่เปลือก ไม่ใช่เนื้อยังแล้ว คุณแก้ว ใช่ถึงไม่รอพี่ต้องป่าได้นะ ตองเองมันนะ มันเร็วนกก้องและนกมามก็ยักเองเลยรูปหรือนกมาป่าดอย อันนี้ก็เมื่อรูปมาตองป่าดอย แต่ได้ร้อนปรือโรแล้วนี่ ร้อนนะคุณแก้วไม่โดนใจ ร้อนนี่ เป่าที่ ไม่ได้เดี๋ยวเป่าค่อยเปรตอยู่ จริงไงดู ไอ้มันนู้นก็จวนเป่าค่อยมันว่ามันมกเลยนะมาเป่าปันกันกินอยู่ กันเป่ากันโต๊ะปอกเลย คุณแก้วใจร้อนปรือโรแล้วนี่มันปั่นปรือกันแล้วอะ ชาติหมูกันหมูไอ้หมูเปรต อันลูกกวนก้นมือรอยดีปริมไปเต้ใกล้วันนั้นผมเอาอย่ามองกรุบเบื่อไม้ ไม่เลยเต็มเรือนทำได้อย่ามองมาที่ง่ายนานแล้ว ไอ้นู่นไหวได้ก็ มันว่าลูกมันนั่นมือรอยดีปริมไปตองใกล้ร้อน ตึงมันเอามันมองกรุบก็ให้ ไม่โดนจริงไหมก็ต้นมังปนันไปแล้วเกลือจิ้มเกลือกว่าเล่นไม้ปลาเค็มแช่น้ำเกลืออย่างจัว กี่แลกก้มมันมาติ้มยันนางร้อยก็ก้มต่อก้มร้อยไม่ใช่ร้อยตราก้ม อันนี้ก็เมื่อในรอนต่อรอนมาร้อยกว่าหน้าอย่างจัวตึงก็มึงอย่างไม่กูยืมก่อนนี่ ไอ้ร้อยมันมั่งเนี่ยมาไม่อ้าวขวัญก่อนนั่นเดี๋ยวกลุ่มโมกอยู่ ไก่หมดแล้วก็งูไอ้กลุ่มโมกกูยืมก่อน กรานยืมเดี๋ยวจะไอ้ลบไม่จริงยืมก่อนมึงแกไว้ลบรองรับไอ้ดอก เห็นดูแม่นอยู่ละปะเนียนอยู่ต่อได้ ยืมก่อนนี่ กัดแต่มึงไอ้ลบกวน ไว้รองรับเลยนี่ไม่ชอบ เอา ใหญ่เม็ดละเว้นรอยรับไอ้กูกลุ่มมุกตะกี้ กูเวลาออบยาผลก็ไม่จะได้มั้ง เห็นมันก่อนผลก็ได้ก็โตผลเอายากันยุงเลยเมาแก่ตาย ยาชีดแมงกันตบ กลุ่มกันตา ง่ายที่ลงนะ เย็นเย็นลงนะเย็นคุณแก้วแก้วเรียบร้อยแล้วคุณแก้วไปแล้ว มันจัดเหลี่ยมกัน น้ำมันในเปียก น้ำ เนี่ยเราก็เอาน้ำได้ขวดข้าวตั้งนี้ขวด ปอนเด็ก เลยน้ำกรดคู่เลยว่ารถได้น้ำไปจะขาด มาติ้งตั้งปิ้งโกนยางนี่ไปช่วยที่ก็แล้ว เนี่ยได้น้ำกรดเนี่ย คุณแก้ว คุณแก้ว น่าตายเดี๋ยวนะ ในไปเลยที่ไหนผู้เยี่ยมปั่นปลื้อแล้วอะไอ้รวยไรไม่ป่าคุณโบมากูกันนี่ เปียก ไปก็ ตั้งแก้วอยู่ด้วย มา ตุ้ย อย่างเอ้ยอยู่เลยไม่ปลื้อ มา เรียบร้อยเดียน เกี่ยวแก๊กนี่ตัดตอดมวกกว่าฟ้าเหมือนเปียบเลย นี่แหละที่ ปลื้อ ตุ้ย กอดบูเปียบเลย เปียก ตายแล้ว นี่เราไปบ้านเมียเบ้เลยแล้ว เลยเทียบว่าเคยไม่รอด ไม่รอมแตกแน่มันแตกขึ้นตรงซ้ำแน่ในตาอยู่ตา ชาติเวรกัน ในงานเจ็บหัวล่วงเอาเลยตันเพชรฆาต ก่อนจิตลงดาบอาตมาไปยักที่นี้ก่อน อาตมาได้ยินทุ่มยินเยี่ยงบาวิตีตัวอาตมากรามนิมนต์พ่อหลวงเอาเชิญ ตั้งจิตติดต้านอย่างนี้นึกถึงพ่อแก้วแม่แก้วก็ แล้วเรื่องไรไปนึกถึงพ่อเพื่อนวะ พ่อเพื่อนหรือพ่อน้องจะมาจะเจอแก้วเยอะ ก็ตามใจ นึกภาวนาถึงกำพร้าไว้เตี้ยเกิดชาติหน้าชาติใดชาติหนึ่งอยากมาจริงพวกเพื่อนเนี่ยทุกร้านชีวิตมันชาตินี้ ตึงเอาแบบน้อยอีนอนตายว่ายืนตาย ตายนอนตายก็นอนลงตายยืนตายก็ยืนปะเนี้ย กว่าในคาดพุทธตัวเนี่ยใช้งานเลือดไปเนี่ยเชื่อตัวนี้ครับตัวนี้จะมาพร้อมแล้ว ในเพชรฆาตจับได้ความยาพิษ ปลิดชีวิตชาบาน่าสงสาร ได้ทำตามหน้าที่มีมานานนองานองค์การพระราชา นาดานอนก็มาควันตะนอง ตั้งจิตติดต้านใจดี ตอนนี้จะมาพร้อมแล้ว ได้ก็ไหวเลยไอ้หนุ่ยมึงเอาน้ำกรดไปรดที่หน้าเพชรฆาต เนี่ยอย่างเอ้ยน้ำกรดเลือดจากไอ้เปรตนี่รดก็อยู่ครึ่งขวด มาแล้วจะระเบิดตัดที่ไหนนี่เฮ้ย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  เอ๊ะเรื่องอะไรขึ้นมาดิวะ พี่เป็นใครไม่ต้องถามมา ได้เรื่องแล้วพี่เออ ใช่นักโทษนี่แล้ว ลบไปแรงงานสัญญากินตาบ้าน ลบไปกระเตาลบไปฆ่าตัวตาย นั่นแต่พื้นนี่ตามนักโทษถ้าไปนั้นไปถ้าไปนั้นไป ไอ้นี่ใจไม่ไปไปอีกหรือไม่ว่าเตียน มา เรื่องอะไรไม่เหล่ากูนี่เจอไก่ปุ้ยนี่มา นี่ พี่เป็นใครอะ ไม่ต้องตามผมเป็นใครรู้แต่เพียงว่าผมนี่คือผู้หวังดีและมาตามคำก็รองกับลุงพิน ลุงพินไหนตามใจลุงพินไหนแกบอกแล้วถ้าน้องจะบ้าไม่มีที่ไปลกไปหาแกเจอไปหาลุงพินผมลากันขอบคุณค่ะ งอนในเมื่อไม่ถึงที่ตาย ไม่ถึงตายมีไว้ชีวาวาด ใครพิฆาตแขนขา มีงาสั้น จะมาตอนนี้ใครนี่ก็ไพรวันละตั้งให้ทันยกให้ทัน น้อมเพราะเวลามันไม่คอย ไอ้เพราะเวลามันไม่คอยตะนอง ย้อนกลับไปท่านมาพบกับเจ้าชายลงกรอีกครั้งหนึ่ง แล้วทำไมตอนนี้ก็มาอาศัยที่กลางป่า แล้วทำไมชีวิตเขาต้องออกเร่ร่อนกลางดงกลางป่า แล้วมันก็จะไปไหน ทำไมต้องอยู่ที่นี่ ติดตามนิยายเราต่อไปอีกสิครับท่าน รู้อะไรไม่รู้นะทองนะ รู้วิชา รู้รักษาตัวรอด นี่เป็นยอดดี วิชาอยู่คู่กายได้มีหลัก หัวหน้าคนเราต้องรัก หน้าทองนะในศักดิ์ศรี อันนี้ทองครับ ครับ หลายวันนี้เดินทางมาอาศัยที่กลางป่า ครับ ตอนที่เดินทางออกจากเมือง เสด็จพ่อเสด็จแม่บอกว่าเราเดินทางไปศึกษาเล่าเรียนวิชา ก็ต้องการให้เราได้มาบวช ครับ ตอนนี้ผมคิดถึงชบามาก ครับ แต่ผมว่าตาม แต่ผมคาดการณ์ว่าน่าจะเป็นแผนอะไรสักสิ่งเลยครับ ทำไมที่พี่ทองต้องคิดแบบนี้อะ เพราะอยู่ๆ หม่อมพ่อเห็นไม่ตรงรับสั่งให้องค์ชายเดินทางมาบวช ก็ต้องการสงสัยว่าน้าก็จะแยกน้องออกจากน้องชบา ไอ้อย่างนั้นมันชัดเจนอยู่แล้วได้ตรงนี้ ที่ผมได้คิดถึงชบาจริงๆไอ้ทองตอนนี้ผมเดินทางออกจากเมืองทราบว่าชบาตัวมีท้องด้วย ไอ้นี่ผมว่าจะคิดถึงน้องเปาจังเสีย ตอนที่เดินทางออกจากเมืองนี้ผมทราบข่าวน้องเปาตัวมีท้อง ท้องกับมึงไม่ท้องกับพวกมึงนะ ไอ้ท้องกับพวกไปคล้องใจไร กูไม่กูเดี๋ยวข้องใจเปกับเมียเพื่อน มึงรู้ใช่อุบาทเลย ก็ไอ้ทองก็แถวถ้าว่าก้อยแถวได้กันตุ่งน้อยแล้วถ้าตัวชายอยู่โลตัวยิ่งอยู่ห้ามแล้วก็เครียดอยู่ กูเครียดจริงเครียดไอ้คนยิ่งเหนียวกับคนชายโลไม่เหมาะสมมันปะ ไปทำจังไรก็ได้กับก้อยกับเรื่องของเขา ไม่จริงไอ้กูเครียดไอ้ข้างบ้านเราก็ม้วนตัวก้อยจะแต่งงานกันไม่รู้กูสาบตายโอ้ ใจกูลุกกูดิ สาบเพื่อนแล้วสาบเพื่อนดอมเพื่อนหลักเล่เพื่อนมันนุกหรือเอ้นุกนี่ละนี่ก็เล็กเรื่องสาบกูยังมาจี้ตัวเองไม่ได้ฝ่าขึ้นแล้ว มาจี้เพื่อคือข้างบ้านเราเปลี่ยนพยาบาลแต่งงานกับตำรวจ พยาบาลแต่งงานตำรวจพยาบาลกระจาดนำตำรวจกระจาดโลกอีกูนี่กูอาขาดตังเลยกูรู้ก็มันกัน ใช่ว่าถ้าเขาแต่งกันวันนี้กูต้องสาบให้จนได้ อะไรก็มันก็6 เดือนตัวเอง6 เดือนกูก็ไม่ยอมไปทำงาน ใช่คือถ้าไปทำงานถ้าลบมาไม่ตันคืนแรกตึงไม่ตันหัวน้ำมันไม่นุกมัน สาบเปือนอย่างหัวน้ำ กูคว้าวใช่ไหมกูยืมเมียก็เปื้อนเลือดใจจังหวาน ได้สาบได้สาบต้มยัยกุ้งกากับการรอคอย กุ้งกาเปลือคือหมดทุกชาติทุกมันแรงนักวังแล้ว แรงนักวังเอ้ยตัวยิ่งกระตำนุยตัวใจก็เฉยเอ้บนรถไม่กี่โรก็ใจกันแล้วไหมกูโยแต่ตุ้งกูจากว่าบนโซ่แล้ว ใจมันแรงนักวังนี่ แรงนักวัง นอนเล่นกันจุกจิกจุกจิกพอได้ยังเร่งตัวยิ่งก็แรงไงล่ะ แรงเรือตัวยิ่งก็ไม่รู้ปันปรือพี่นะที่ไม่ไกลข้าว ตัวยิ่งว่ากูคนหัวโป่งจากจับกูบอกว่าน้ำลายเฮ้หนังตา ตัวยิ่งว่าไม่รู้ปันปรือไม่ไกลข้าว ตัวใจว่าเรือตัวใจว่าปันเนียนก็ไม่มันไม่ไกลข้าวปันนี้นะ ซึ่งตัวยิ่งว่าในปีตำนั้นนัดก็เลยที่ ตัวใจว่าเนี่ยบนนัดอะไรก็ไม่ข้าว ตัวยิ่งว่ามันปกติว่าตึงบนนี้ตัวใจมันแรงขึ้นเลย ตัวใจแรงเพื่อตัวใจว่าในแต่ว่าน้องขึ้นแย่บนเลยที่เพื่อข้าว มันใจตัวยิ่งขึ้นแย่บนตุงวันนี้ละเมื่อของกูเร่งตุงจะตีงแล้ว ใช้เต็มไส้แล้วป่ะ ไม่ได้ป้อนเดี๋ยว ก็แล้วตัวยิ่งว่านี่มันฉันแย่เลยก็ไม่ข้าว ตัวใจว่ามันปลื้มว่าถึงวันนี้ตัวยิ่งมันแรง ตัวยิ่งแรงตัวยิ่งว่าในปียกขึ้นแย่ปลอมตั้งตรองคนเลยที่เพื่อข้าว ไม่ใช่ตัวใจอยู่ขึ้นแย่กันทีนี้กูตานี่เตรียมเกิมรถนั่นตีละเมื่ออยู่บนโรงคนปลอมทำกันปันกูปีนคว้ากันไปแล้ว แล้วก็ทำกันปันปลือตกลงกันแล้วก็ปรับป้าใช่เปล่านะ ใครเต็มไส้แล้วป่ะ ไม่ได้ป้อนเดี๋ยว ก็แล้วตัวยิ่งว่านี่มันฉันเย่เลยก็ไม่เข้า ตัวใจว่าพันพรือว่าถึงมันนี้ตัวยิ่งมันแรง ตัวยิ่งแรงตัวยิ่งว่าในปียกขึ้นแย่ปลอมมันตั้งตรองคนเลยที่เพื่อเขา ไม่ใช่ตัวใจอยู่ขึ้นแย่กันทีนี้กูตานี่เตรียมเกิมรถนั่นตีละเมื่ออยู่บนโรงคนปลอมทำกันปันกูปีนคว้ากันไปแล้ว แล้วก็ทำกันปันพรือตกลงกันแล้วก็ป้าป้าใช่เปล่านะ ป้าป้าได้เปล่าหรือคือรุงใจก็ไปเตี๋ยวก็เตรียมตัวกันนั้น ไอ้ที่ข้าวไม่ข้าวคือปลามันเหยียดถึงปลาหมักมันหลุดริบไม่ข้าวนี่ ไอ้ที่ขึ้นแย่บนนะคือมันแย่ป้าได้เหรียญแต่หลุดริบข้าวเพราะนั้นแหละมนุษย์ป้าป้าได้ปลากูจักว่าเอาผลร่องนั้น อาจมันโลกว่าเราต้องการซื้อมาวัดเพื่อจะได้บวชได้เรียนแต่มันหลงวนเวียนที่กลางป่าตรงนี้ ช่วยคิดหน่อยต้องเราทำยังไงที่เดินทางไปจากป่านี้ที่เจอวัด ช่วยคิดต้องทำเพื่อ สาธุ กาดมันกลุ่มเมานั่งกลุ่มเมาดูราขึ้นมั่งเลยแต่โบดูราโบใจอย่ารา ราโบดูเป็นนั่งเป็นดูราเพราะโบเราศิลปินเต็มตัวเลย โบรู้เราพอเป็นนั่งแม่เป็นดูรา พอเป็นนั่งแม่เป็นดูราถ้าเกิดลูกออกมาให้เป็นกาล้อ ถ้าหากินไม่พอให้เป็นหม้อตำแย่ เด็กไม่ออกอายไอ้จุดตายตรงแล กำพิษกำโตกไม่รู้พุ่มโลกว่าม้อยแม่